ตอนนี้เนี่ยเวอร์โก้ก็ได้มาตามที่หลุด spoil ออกมาแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าผมว่าชุดที่สองของเซตพังฮาศาสตร์ที่จะมาต่อจากเวอร์โก้เนี่ยจะใช่โมเน็ตจริงๆหรือเปล่านะครับผมโอเคครับงั้นเรามาดูตัวละครในภาคพังฮาศาสตร์กันดีกว่าผมดูจากรูปเลยนะฮะจริงๆมันอาจจะไม่ครบทุกตัวนะผมแต่ก็น่าจะเป็นตัวละครสำคัญทั้งหมดในภาคนะครับผมอย่างเช่นเอ่อเวอร์โก้ก็มาแล้วนะผมดอฟฟี่เนี่ยก็น่าจะมาแล้วนะเป็นร่างเก่านะแล้วก็คุซันก็มาแล้วนะผมร่างนี้ชุดนี้เลยนะผมแล้วก็เบบี้ไฟมาแล้วนะผมที่เหลือเนี่ยขอตัดตัวประกอบออกไปก่อนนะผมแล้วก็พวกกลุ่มหมวกฟางออกไปด้วยนะผมเพราะว่ามันไม่น่าจะมาเป็นร่างอะไรอย่างนั้นนะผมผมว่านะน่าจะมาเป็นร่างเท่ๆทีเดียวเลยนะผมสำหรับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเพราะว่าภาพพังฮาศาสตร์มันก็ไม่ได้โชว์อะไรมากนะผมนอกจากเชมโบสลับวิญญาณกันนะผมทีนี้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วผมที่จะมาต่อจากเวอร์โก้นะเป็นชุดที่สองนะผมนั่นก็คือ เออ ไม่ใช่เด็กนี่นะแต่น่าจะเป็นโมเน็ตนั่นเองนะผมโมเน็ตเนี่ยถ้าจะมาเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสายวิ่งไม่ก็สายโล่นะผมสายหมัดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนเลยนะผมเพราะว่าเวอร์โก้เนี่ยมาเป็นสายหมัดไปแล้วนะฮะผมเนี่ยเอ็นเอียงไปทางสายวิ่งมากกว่านะผมเพราะว่าโมเน็ต skill มันแบบอ่าสะดวกนะผมในการแบบเคลื่อนที่นะฮะก็ไม่แน่ว่าน่าจะเป็นสายวิ่งนะส่วนสายโล่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะผมส่วนรูปแบบ skill จะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองไปดูในอนิเมะดูนะผมเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยก็จะอิงตามอนิเมะเลยนะผมจริงๆผมไม่อยากคาดเดาอะไรมากนะผมเพราะว่า skill มันก็คาดเดายากอยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะผมผมว่าอ่าสรุปก็คือโมเน็ตเนี่ยอาจจะมาเป็นตัวต่อไปนะผมส่วนถ้ามันพลิกล็อกเป็นตัวอื่น อย่างเช่นไอ้หนูนี่เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่นะหรือไม่อาจจะเป็นไอ้มังกรยักษ์ข้างหลังตรงนี้ก็ไม่น่าใช่เหมือนกันนะผมหรือว่าจะไอเป็นไอ้วุ้นพิษนี่ก็ไม่ใช่นะอ่าเหลือตัวเดียวแหละฮะไม่ก็บัฟฟาโลก็ไม่ใช่ครับผมน่าจะโมเน็ตนั่นเองนะผมก็ต้องรอติดตามผมว่าจะเป็นโมเน็ตจริงๆไหมนะฮะโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ